علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมิตรแท้ร่วมศรัทธาครับพบกันในช่วงนี้กับ New ที เอ็ม นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้การสนับสนุนดูแลนะครับกับ New ที เอ็ม ครับเราเดินไปด้วยกันพร้อมกันนะครับกับการเรียนรู้อิสลามครับศึกษาอิสลามครับนำทางชีวิตรู้สิ่งถูกผิดชีวิตปลอดภัยครับแน่นอนครับความสำคัญของประวัติศาสตร์เรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะคงถูกกล่าวขานจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ความสำคัญของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นประวัติศาสตร์ที่ผู้ศรัทธานั้นรักที่จะเรียนรู้รักที่จะ ได้รับสิ่งที่ดีงามครับเป็นข้อคิดจากเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ เรียกร้องนะครับไปสู่การเรียนรู้อิสลามร่วมกันครับพี่น้องที่รักของเราครับ ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องติดตามรับชมกับ New ที เอ็ม ก็จะพบว่าเรื่องราวของณถ้ำฮิเราะห์ฟัจรุลอิสลามนะครับฟัจรุลฮิเราะห์นะครับในถ้ำฮิเราะห์ที่เกิดขึ้น เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้เวลาของท่านในการที่จะปลีกตัวไปสู่ถ้ำฮิเราะห์ซึ่งฮิเราะห์นั้นตั้งอยู่บนภูเขา อันนูรนะครับอยู่ ประมาณจากมักกะฮ์ไปยัง ที่ภูเขาอันนูรนะครับหรือถ้ำฮิเราะห์ก็ประมาณสัก สองไมล์นะครับก็ไม่กี่กิโลเมตรแต่ณเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากการปีนขึ้นไปนะครับหรือการที่จะเดินขึ้นไปเนี่ยยากอย่างมากแล้วก็ถ้ำฮิเราะห์เนี่ยนะครับ กว้างไม่มากประมาณสักสาม สามศอกนะครับ และลองคิดดูว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพยายามที่จะให้ตัวของท่านนั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแน่นอนครับท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามได้มาหาท่านนบี ที่อัลลอฮฺได้ทรงอนุมัติให้ท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาลาอิกะฮ์ นำ อายะ สามอายะแรกอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักคอลักัลอินซานะมินอัล อิกเราะวะร็อบบุกัลอัครอมนะครับจงอ่านด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์จงอ่านด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์พระองค์ผู้ทรงสร้างมนุษย์นั้น มาจากก้อนเลือดนะครับในอายะอัลกุรอานนะครับในสามหรือห้าอายะของ ซูเราะห์อัลอะลักนั้นถือว่าเป็นซูเราะห์แรกที่ถูกประทานลงมานะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราเดินทางไปพร้อมกันนะครับณถ้ำฮิเราะห์นะครับณผ่านโดยผ่านประวัติศาสตร์ซีเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้สึกตระหนกตกใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้นความหวาดผวาความกลัวของท่านนบีนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อท่านได้กลับไปบ้านแล้วแน่นอนครับท่านหญิงคอดียะห์อุมมุลมุมินีน อัตตอฮาเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาครับภรรยาอันเป็นที่รักของท่านก็ให้การปลอบใจนะครับเรามาดูเรื่องราวกันต่อไปนะครับท่านหญิงคอดียะห์บินตุควัยลิดรอฎิยัลลอฮุอันฮาพร้อม กับกล่าวแก่เธอว่าท่านนบีก็ได้กล่าวว่า ห่มผ้าให้ฉันด้วยได้โปรดห่มผ้าให้ฉันด้วยเธอห่มผ้าให้จนกระทั่งความกลัวนั้นเริ่มคลายลงแล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ เล่าเรื่อง ที่เกิดขึ้นให้ผู้ที่เป็นภรรยาฟังพร้อมกับกล่าวว่าฉันกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับฉันเกิดขึ้นกับตัวเองท่านหญิงคอดียะห์ครับให้กำลังใจ ปลอบใจท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า โอ้สามีอันเป็นที่รักของฉัน เป็นไปไม่ได้หรอก ขอสาบานด้วยพระนามของอัลลอฮ์พระองค์จะไม่เย้ยหยัน และพระองค์นั้นจะไม่ดูแคลน ท่านอย่างแน่นอนเพราะท่านเป็นผู้ที่มีความ มีผู้เป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์ในหมู่ญาติพี่น้องและมิตรสหายเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือคนอ่อนแอเป็นผู้ที่อุปถัมภ์คนยากไร้เป็นผู้ที่ให้เกียรติแก่บรรดาแขกที่มาเยือนและท่านจะเป็นผู้คอยค้ำจุนในความถูกต้องเสมอ นั่นคือคุณลักษณะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านหญิงคอดียะห์อัลคุวัยลิดรออันฮาอุมมุลมุมินีนภรรยาอันเป็นที่รักของท่านได้บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้ว เมื่อท่านนบีได้หายจากความหวาดกลัวนะครับจากความกังวลที่ท่านหญิงคอดียะห์ได้ปลอบหัวใจท่าน ท่านหญิงคอดียะห์ก็ได้นำท่านนบีพาไปหาท่านวรอกอบินนาฟันบินอาซัดบินอัมมุซาซึ่งท่านวรอกอเนี่ยเป็นมีศักดิ์เป็น ลูกพี่ๆลูกผู้น้องของเธอนะครับไปหาท่านวรอกอวรอกอนับถือศาสนาคริสต์นะครับหรือนาซารอนะครับในยุคยาฮิลียะห์ครับยุคอารยชนอันงดอันงมงายนั่นเองครับคือการติดตามของท่านวรอกอเนี่ยติดตามคัมภีร์เล่มเดิมต้องเน้นย้ำว่าเป็นคัมภีร์เล่มเดิมคัมภีร์ที่ไม่ถูกสังคายนาคัมภีร์ที่บอกนะครับคือคัมภีร์ของท่านที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานให้กับท่านนบี อิสาอะลัยฮิสสลามนะครับคัมภีร์อินญีลเดิมที่ไม่มีการสังคายนานะครับคัมภีร์ที่บอกว่าจะ เมื่อเวลาในสุดท้ายมาถึงแล้วกับการที่จะมีนบีท่านสุดท้ายมานะครับแล้วท่านก็รักษานะครับคอยติดตามอยู่เสมอเขามีความสามารถในการเขียนภาษาอิบรอนี หรือปัจจุบันเราจะเรียกว่าภาษาฮิบรูครับเคยเขียนคัมภีร์อินญีลด้วยภาษาอิบรอนีเท่าที่อัลลอฮ์ให้เขาสามารถเขียนได้และที่สำคัญ ท่านวรกอนั้นเป็นชายชราตาบอดท่านหญิงคอดีญะห์ก็กล่าวกับเขาว่าโอ้วรกอ ผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันขอให้ท่านรับฟังคำบอกเล่าจากลูกชายของพี่น้องท่านในเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาด้วยเถิด ท่านวรกอจึงถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าโอ้ ลูกเอ๋ยคำพูดไพเราะมากเลยนะครับว่าลูกเอ๋ยเจ้าได้เห็นอะไรมาหรือ ขณะที่เธอนั้นอยู่ณถ้ำฮิเราะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เล่าเรื่องนะครับเล่าเรื่องทั้งหมดที่ท่านเห็นที่ให้วรกอได้ฟังวรกอจึงบอกว่านั่นคืออันนามูสนะครับอันนามูสเป็นภาษาฮิบรูนะครับภาษาฮิบรูภาษาแรกนะครับที่เป็นภาษาที่เป็นภาษาเขียนนะครับหรืออีกภาษาคือภาษาอิบรนีนี่แหละครับ เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังคือนามูสนะครับเราก็เรียกว่ามาลาอิกะฮ์ยิบรีนนะครับที่อัลลอฮ์เคยส่งมายังนบีมูซาหากว่าฉันเป็นผู้ที่ยังแข็งแรงอยู่และหากว่าฉันได้มีชีวิตอยู่ในเวลาที่พรรคพวกของเจ้าขับไล่เจ้า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามขึ้นว่าพวกเขาหรือที่จะขับไล่สายส่งฉันหรือท่านวรกอก็ตอบว่า ใช่แล้วไม่มีผู้ใดที่ถูกส่งมาด้วยกับสิ่งเดียวกับเจ้านอกเสียว่าจะต้องถูกต่อต้าน เหมือนดัง บรรดานบียุคก่อนๆที่ถูกต่อต้านและหากว่าฉันยังมีชีวิตถึงวันนั้นฉันจะพิทักษ์ปกป้องเจ้าอย่างสุดความสามารถแต่ไม่นานครับหลังจากนั้น ท่านวรกอก็ถึงแก่กรรมและวายูก็หยุดชะงักลงมาชั่วระยะเวลาหนึ่งครับในหนังสือของอิหม่ามบุคอรีนะครับซอฮีฮ์บุคอรีเล่มหนึ่ง หน้าสองและสามก็ได้กล่าวถึงครับมีรายงานจากท่านอัตตอบรอนีรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็ท่านอิบนุฮิชามรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับได้ระบุนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกจากถ้ำฮิเราะห์หลังจากที่ตกใจกับการลงมาการลงมาของวะฮยูแต่หลังจากนั้นท่านนบีก็กลับไปในถ้ำอีกครั้งก่อนที่จะกลับเข้าไปในถ้ำอีกครั้งก่อนที่จะกลับไปยังมักกะฮ์ นอกจากนั้นครับอัตตอบรอนีอันอัตตอบรีครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็ได้นำเสนอเหตุการณ์ของการรีบออกจากถ้ำของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ช่วงวะฮยูถูกประทานลงมาผ่านพ้นไป ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยกล่าวถึงเรื่องนั้นว่าไม่มีสิ่ง ถูกสร้างใดของอัลลอฮ์ที่น่ารังเกียจสำหรับฉัน ยิ่งกว่ากวีหรือคนบ้าฉันไม่สามารถทนมองดูทั้งสองคนนั้นได้ที่จริงตัวฉันห่างไกลจากยิ่งนักกับนักกวี หรือคนบ้า และพวกกุเรชก็ไม่มีทางจะกล่าวหาฉันว่าเป็นเช่นนั้นได้เลยอันที่จริงฉันตั้งใจจะปีนขึ้นไปบน ยอดเขาแล้วกระโดดลงมาเพื่อฆ่าตัวตายเพราะฉันได้มีชีวิตที่สบายเสียที ท่านนบีได้เล่านะครับว่า ฉันจึงออกมาจากถ้ำเพื่อจะทำสิ่งที่ฉันต้องการจนกระทั่งฉันมาถึงกลางหุบเขา แต่ในทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียง เรียกจากฟากฟ้าโอ้มุฮัมมัด ท่านคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ อันตะนบียุลลอฮ์ เธอนั้นเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ส่วนฉันก็คือญิบรีลอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเงยหน้านะครับ มองไปยังฟากฟ้าฉันเห็นญิบรีลอะลัยฮิสสลามในรูปร่างของชายคนหนึ่งที่เท้าทั้งสองข้างของเขานั้นเหยียดตรง จากสุดขอบฟากฟ้าเขากล่าวว่าโอ้มุฮัมมัดท่านคือศาสนทูตและฉันก็คือญิบรีล อะลัยฮิสสลาม ฉันจึงหยุดและมองไปยังเขา นั่นทำให้ฉัน ละ ฉันละ ละใจจดจ่อจากสิ่งที่ต้องการทำฉันจึงต้องหยุดชะงักอยู่นะครับโดย ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้ฉันก็เหมือนกับติดอยู่นะครับตกอยู่ในภวังค์แล้วฉันก็หันหน้าตัวเองออกไปจากสิ่งที่จากปลายสิ่งซึ่งอยู่สุดขอบฟ้าแต่ไม่ว่าจะมองไปทางทิศใด ก็ยังคงเห็นเช่นนั้นอยู่ทำให้ฉันต้องหยุดอยู่กับที่และไม่อาจก้าวไปข้างหน้าหรือถอยไปข้างหลังและแล้วก็เขาก็จากไป ฉันจึงกลับบ้านแล้วเข้าไปหาคอดียะห์โดยทันทีฉันนั่งลงแนบชิดกับเธอเธอถามว่าโอ้อาบุลกอซิมนะครับลูกชายของท่านนบีชื่อกอซิมนะครับก็เลยก็เรียกดังนั้นเรียกว่าโอ้อาบุลกอซิมท่านไปอยู่ที่ไหนมาขอสาบานต่ออัลลอฮ์ ฉันส่งผู้คนตามหาทั่วมักกะเลยแต่พวกเขากลับมาหาฉันโดยไม่เจอท่านโอ้ สามีอันเป็นที่รักของฉันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเล่าเรื่องที่ที่ท่านนั้นได้พบให้กับเธอฟังเธอกล่าวว่ามันเป็นช่วงมันเป็นข่าวดีแน่นอน นี่คือการให้กำลังใจ ของภรรยาอันเป็นที่รักของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินไปด้วยกันฝ่าฟันไปด้วยกันคอยที่จะเป็นขวัญเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็บอกว่าโอ้อับุลกอซิมโอ้สามีอันเป็นที่รักของฉันขอให้ท่านจงยืนหยัดอย่างมั่นคงขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของคอดียะห์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ฉันคาดหวังจริงๆว่าท่านจะเป็นนบีของประชาชาตินี้พี่น้องที่รักขอแล้วครับนี่คือเรื่องราวส่วนหนึ่งนะครับเราจะเห็นถึง ความเมตตาที่อัลลอฮ์ได้ทรงเลือกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและได้เห็นถึงบทบาทของภรรยาอันเป็นที่รักของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นหญิงที่ศรัทธาภรรยาของท่านนบีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับภรรยานั้นจะคอยปลอบหัวใจอยู่เสมอนี่คือตัวอย่างหนึ่งคือตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้คุยกันพูดกันในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ครับเราจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านนบีกันในโอกาสต่อไปครับวันนี้ครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.